สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาพบกับเสนีหนุ่มใต้ Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ก็ พามาที่หน้างานของผมนะครับ นี่คืออาชีพของผม แปลงนี้ไม่เคย พบหน้ากับ ลูกค้านะครับ ติดต่อกันทางไลน์ เสร็จแล้วก็ โอนเงินผ่านธนาคารนะครับ ดูครับ หญ้าคอมมิวนิสต์เป็นดอกสวยไหมครับ นี่ก็เป็นรถใหญ่นะครับ M9540 ดูครับ ดอกหญ้าโดยรวมก็ สูง ประมาณ2 เมตรนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่า หลังจาก ไถแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับดูครับ ล้อหลังของรถไถก็สูงประมาณ1.50 เมตรนะครับ นี่ครับ นี่แหละครับความรก แต่ก็สำหรับรถกระดาษใหญ่มันก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ไถออกมาแล้วก็เห็นดินนะครับ ไปดูครับพี่น้องครับ โน่นก็ที่ไถมาแล้ว นะครับ ไถออกมาแล้วก็ จะได้ประมาณนี้นะครับจากที่รกๆที่เห็นกันอยู่ ใครหลงเข้ามาดูแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ